อยู่นี่เอง ฉันหาเธอเจอแล้วล่ะ สมบัติของฉันต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดี สวัสดีค่ะคุณพ่อ ดูนี่สิคะ อืม เยี่ยมไปเลยละลูก แหมเอาไปเลยจ้ะ นี่ของหนูนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณพ่อเนี่ยเจ๋งที่สุดเลย นี่คุณพ่อคะ ขอโทษทีนะครับ แบบนี้มันไม่ได้เลยนะครับ นี่มันอันตรายมาก ผมต้องการค่าทำขวัญด่วนเลย นี่ครับ หวังว่านี่จะพอนะครับ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยละครับ โชคดีนะครับ บ๊ายบายค่ะคุณพ่อ ว้าว ดูเหมือนว่าลูกสาวทั้งสองคนของฉันจะแตกต่างกันสุดๆเลย โอเค งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อืม นี่มันอร่อยมากเลยอะนี่มันเป็นคาเฟ่ที่ดีมากเลย ฉันชอบที่นี่จัง โอ้นี่ของฉันเหรอเนี่ย ดูดีจังเลยอะอะไรกันเนี่ย ไม่จริงอะพวกเขาก็มาที่นี่เหมือนกันเหรอ นั่งก่อนนะครับ ไคลี่ ผมมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณด้วยละ เขาน่ารักมากเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะนี่มันมากเกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะต้องมีแฟนบ้างแล้วล่ะ นี่นายเด็กเนิร์ด ฉันต้องการตัวนายด่วน ช่วยด้วย คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ นายต้องรักฉันเข้าใจไหมมานี่เดี๋ยวนี้เลย เร็ว ใช่แล้วล่ะ นั่งลงก่อนสิ หวังว่าทุกคนจะเห็นแล้วนะ ฉันก็มีแฟนเหมือนกันแหละ ว้าว อู้นั่นมันสกายเลอร์นี่นา พวกเราไปกันก่อนดีกว่านะคะ โอ้ขาฉัน ระวังหน่อยนะครับไคลี่ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมอุ้มคุณเอง ไม่นะ นายเห็นนั่นไหมอ่ะ นี่มันมากเกินไปแล้วล่ะ ฉันว่านายก็น่าจะแข็งแรงเหมือนกันใช่ไหม ใช่ไหม ไม่หรอกครับ เลิกคิดไปได้เลย เนี่ยไม่ได้อยู่ในข้อตกลงของพวกเรานะ นายไม่ต้องกลัวฉันหรอกนะ ฉันน่ะใจดีมาก ใช่ไหม โอ้ลูกค้าของเรามาแล้ว สวัสดีค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรดีคะ ลูกๆของผมอยากช้อปปิ้งมากเลยครับ แหมมานี่เร็ว เลือกกันได้เลยนะจ๊ะ ว้าว ในนี้มีของเพียบเลย ดูดีมากเลยอะชิ้นนี้ดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่า ทุกอย่างดูน่าเบื่อมากเลย ว้าว มีแต่ของสีชมพูเต็มไปหมด นี่มันฝันร้ายชัดๆ ใช่แล้วล่ะ สงสัยคงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งแล้วเนาะ คุณพ่อคะ ดูนี่สิคะ หนูอยากได้อันนี้มากเลย แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ แล้วหนูก็อยากได้อันนี้ด้วย แป๊บหนึ่งนะลูก พ่อว่าหนูน่าจะซื้อกระเป๋าใบนี้ไปแล้วนะ ไม่จริงแล้วค่ะ มันไม่เห็นจะเหมือนแบบนี้เลยนะคะ นะคะ หนูขอซื้อหน่อยนะคะ แหมได้สิจ๊ะ นี่ค่ะ แค่นี้พอไหมคะ บ้าไปแล้วปะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะเออ อุ๊ปส์ คุณต้องการอะไรหรือเปล่าคะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เลือกได้เลยนะคะสร้อยคอเส้นนั้นน่ะสวยมากเลยค่ะ ฉันว่าฉันเจออันที่อยากได้แล้วล่ะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้หรอกค่ะ อันนี้เราไม่ขาย ใช่ ฉันอยากได้สร้อยคออันนั้นมากเลย แหมดูเหมือนว่าจะมีเรื่องแล้วล่ะ สกายเลอร์ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย อย่าเลยนะคะ ถอดออกมาเดี๋ยวนี้ หรือว่าเธออยากจะมีปัญหา สวัสดีค่ะช่วยด้วยเร็วๆหน่อยนะคะฉันกำลังโดนโจรปล้นแล้วเธอทำอะไรของเธอเนี่ยได้โปรดอย่าเลยนะฉันพยายามพูดดีๆแล้วนะใช่แล้วล่ะรีบมาด่วนเลยค่ะคุณต้องมาช่วยฉันด่วนเลยนี่ครับหวังว่ามันน่าจะช่วยจัดการสถานการณ์นี้ได้นะครับผมขอโทษด้วยนะครับมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วจริงเหรอคะอืมงั้นก็ได้ค่ะฉันว่ามันน่าจะของจริงนะตอนนี้ฉันรวยแล้วล่ะ คุณต้องไม่เชื่อแน่นอนเลยที่เนี่ยมันน่าสนใจมากมันเยี่ยมไปเลยล่ะ เมื่อไหร่คุณจะปล่อยพวกเราไปสักทีอ่ะฉันยังคุยกับคุณไม่เสร็จเลยนะคะคุณทำอะไรของคุณเนี่ยได้โปรดอย่าเลยนะครับแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคุณพ่อคะสวัสดีค่ะในที่สุดคุณพ่อก็มาสักทีเกิดอะไรขึ้นเหรอลูกรักได้โปรดช่วยพาพวกเธอไปทีนะครับผมทนต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะเธอนี่ไม่ไหวจริงๆเลยนะเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้นี่มันเยี่ยมไปเลยล่ะ ฉันรอเวลานี้มาตั้งนานแล้วนี่คือ shelter สำหรับน้องหมาน้องแมวของฉันสวัสดีค่ะทุกคนคะพวกเราเปิดแล้วนะคะทำไมไม่มีใครมาเลยนะน่าสงสารเธอจังดูเหมือนสถานการณ์จะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ฉันว่ามันต้องไม่ work แน่เลยอะ น่าสงสารไคลี่จัง ใช่แล้วล่ะฉันรู้แล้วเลยว่าจะต้องช่วยเธอยังไงจริงจังปะเนี่ยไม่ฉันว่าไม่หรอกนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะเดี๋ยวก่อนนะไหนเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิแป๊บนะน้องหมาของฉันมิมี่เธอไปไหนแล้วอะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีมีคนขโมยน้องหมาของฉันไปหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับแหมเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละครับนี่ครับ หวังว่ามันคงจะพอนะสำหรับผมงั้นเหรอนี่คุณบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยผมเป็นตำรวจนะ อืมแหมผมมีไอเดียแล้วล่ะงั้นเอาโดนัทไปก็แล้วกันนะครับ นี่มันอร่อยมากเลยนะคะเชื่อฉันเถอะค่ะเฮ้อแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยผมอยู่แผนกตรวจสอบโดนัทด้วยนะครับเยี่ยมไปเลยล่ะมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับขอให้เป็นวันที่ดีนะครับตามพ่อมาเดี๋ยวนี้เลยสาวๆ แหมไหนมาดูหน่อยสิโดนัทมันดูน่ากินมากเลย ฉันชอบงานนี้จัง โอ้เจ๋งไปเลยหนังสยองขวัญงั้นเหรอฉันกำลังอยากดูอยู่พอดีเลยแย่จังตอนนี้ขนมหมดแล้วอ่ะฉันต้องไปหาเพิ่มหน่อยละนี่มันอะไรกันเนี่ย เธอดูอะไรของเธออ่ะน่าขนลุกจังเลยต้องแบบนี้สิตุ๊กตาแบบนี้น่ารักกว่าเยอะพวกเธอน่ารักมากเลยอ่ะใช่ไหมล่ะนาย teddy bear เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พอกันทีเธอโดนแน่ส่งรีโมทมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันกำลังคุยกับเธออยู่นะอะไรกันเนี่ยฉันอยากดูเรื่องนี้นี่นาส่งมันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะหรือเธออยากจะมีปัญหาแบบนี้มันไม่แฟร์เลยเธอต้องแบ่งกันสิส่งมันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นเธอโดนแน่เออ ได้เลยเธออยากโดนเองนะ โอ้ไม่นะอะไรกันเนี่ยช่วยด้วยอุ๊ปส์คุณพ่องั้นเหรอมันเป็นเพราะเธอเลยอ่ะคุณพ่อคะคุณพ่อโอเคไหมลุกก่อนนะคะพ่ออยู่ที่ไหนกันน่ะเกิดอะไรขึ้นกับพ่อเนี่ย เร็วอ้าปากก่อนสิคะคุณพ่อต้องไม่เป็นไรแน่นอน จริงๆแล้วเงินของหนูหมดแล้วอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยเจ๋งที่สุดเลย ถึงเวลามา warm up กันหน่อยแล้ว หนึ่ง สอง โอ้เจ๋งไปเลย ดูเหมือนว่าวันนี้ฉันจะมีของกินแล้วล่ะ ทางนี้ค่ะ ทุกคนมาทางนี้เลยค่ะ การกุศลค่ะ ว้าว ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้องไปไหน สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ ดีใจจังเลยนะคะที่ได้ช่วยคุณ นี่ค่ะ เอาไปเลยนะคะ มันเหมาะกับคุณมากเลย จริงเหรอจ๊ะ ฉันเอาไปได้หมดเลยเหรอ ฟรีจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย แน่นอน คุณเอาไปได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณต้องเอาไปให้หมดเลยนะคะ เจ๋งไปเลยล่ะ เดี๋ยวฉันกลับมานะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะรอนะคะ ฉันพร้อมจะช่วยเหลือคุณเสมอเลยละค่ะ นี่คุณให้ไปหมดเลยเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมโทรกลับก็แล้วกัน แน่นอน คนไม่ค่อยมีเงินเขาจะไปเอาเงินมาจากไหนกันเล่า พวกเขาว่าน่าสงสารมากเลยนะ เยี่ยมไปเลย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย เยี่ยมไปเลยล่ะ งั้นผมเอาอันนี้ดีกว่า ผมต้องการมันมากเลยเลยครับ โอเคค่ะ แหม ถ้าคุณต้องการมัน แน่นอนคุณก็เอาไปได้เลยหวัสดีครับ คุณต้องไม่เชื่อแน่เลย ผมมี iPhone เครื่องใหม่แล้ว ไม่นะ ฉันว่าแบบนี้มันไม่ถูกแล้วล่ะ หวัดดี ฉันหมดตัวอีกแล้วอ่ะ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันขอทุกอย่างเลยก็แล้วกันนะ คุณจะเอาไปหมดเลยเหรอคะ พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย แน่นอนสิคะ ฉันจะเอาหมดเลย ใครจะมาหยุดฉันได้ล่ะ ลาก่อนนะ แหมแหม นี่มันอะไรกันเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอคิดว่าเธอจะไปไหนน่ะ หลีกทางฉันเดี๋ยวนี้ ไม่นะ อย่าทำฉันเลยนะคะ อุ๊ปส์ นี่มันอะไรกันเนี่ย สกายเลอร์ เธอช่วยฉันไว้อะไม่เป็นไรหรอกนะ พวกเราเป็นพี่น้องกันนี่นา สาวๆ ออกมากันได้แล้ว มากันแล้วเหรอจ๊ะ นี่ของพวกหนูเลยนะ ตัดสินใจกันได้หรือยัง ว่าอยากจะให้ใครมางานวันเกิดของพวกหนูน่ะ ตัดสินใจได้แล้วค่ะพ่อ คุณนางฟ้าฟันน้ำนมจะมาหาหนูใช่ไหมคะ ฮาร์ดี้วินค่ะ หนูขอเธอคนเดียวเลย อุ้ยตายแล้ว อะไรกันเนี่ย งั้นได้เลย เพราะว่าพ่อหาทางออกได้แล้วล่ะ เดี๋ยวพ่อมานะ ฮาร์ดี้วิน ไม่นะ นางฟ้าฟันน้ำนมดีกว่า แล้วเราจะได้รู้กัน สาวๆ พ่อตัดสินใจแล้ว พวกหนูคิดว่าไงกันจ๊ะ ครึ่งหนึ่งเป็นฮาร์ดี้งั้นเหรอ เออใช่แล้วล่ะ มันก็ไม่แย่นะ ว้าว นี่อย่างกับ fairy tale เลยอะเย่งั้นพวกเรามาสนุกกันดีไหมฮะ เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อไปก่อนนะ เจ๋งไปเลยอะมันบ้าบอมากเลย ฮาร์ดี้มาสนุกกับพวกเราเร็ว ไม่มีทาง นี่มันนางฟ้าฟันน้ำนมของฉันนะ สาวๆ ดึงเร็วเข้า มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ มากับฉันดีกว่าค่ะ อย่ายอมแพ้นะ พวกเราต้องเอาตัวเธอมาให้ได้ โอ้โอ ดูเหมือนว่าพวกเธอต้องการจะแยกร่างแขกของพวกเธอแล้วล่ะ ในบ้านสุดหรูหลังนี้ คุณแม่บ้านจะต้องดูแลความสะอาดเป็นอย่างดีเลยนะ อุ๊ปส์ ฉันทำตกอ่ะ เร็ว หยิบให้หน่อย เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อไหร่เธอจะหยุดสักทีนะชาดา นี่แหละพลุเมล็ดกาแฟ วู้ฮู้สกายเลอร์ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ที่เนี่ยรกไปหมดเลยอ่ะ ขอโทษทีนะคะ แต่ฉันเหนื่อยมากเลยอะค่ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง นี่เธอจะมาทำความสะอาดที่นี่จริงๆอะเหรอ <laughs> นี่มันตลกมากเลยอะแปะมือหน่อย เธอก็ทำความสะอาดได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่นะฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะไม่เอาแล้วเออเล็บฉันนี่มันฝันร้ายชัดๆเจ็บมากเลยอะ โอ้เล็บของฉัน ดูเธอสินี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณพ่อคะมันเจ็บมากเลยค่ะมันเป็นเพราะพวกเธอเลย พอกันทีเดี๋ยวพวกเธอจะได้รู้ทำความสะอาดที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ หนูเหรอคะ โถเอ้ยหนูทำไม่เป็นหรอกค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่บ้านทำให้ก็ได้นะคะใช่ไหมใช่แล้วค่ะไม่มีปัญหาเลยสกายเลอร์ อะไรเหรอคะพ่อรีบไปทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะเร็วเดี๋ยวพ่อกลับมาดูอืมนี่มันน่าสนใจมากเลยนี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะโถเอ้ยไปทำความสะอาดที่อื่นสิระวังหน่อยได้ไหมเนี่ยฉันไม่อยากทำนี่นาฉันไม่ทำแล้วล่ะเหนื่อยแล้วถ้าเธออยากทำก็มาทำเองสิเธอก็สมควรโดนแล้วล่ะ นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุดเดี๋ยวนี้เลย เธอจะทำแบบนั้นไม่ได้ คุณพ่อคะลูกสาวของคุณพ่อเป็นคนที่เก่งมากเลยเธอทำความสะอาดเสร็จแล้วล่ะค่ะขอเงินให้เธอหน่อยได้ไหมคะหนูทำตัวไม่ดีเลยนะจ๊ะไม่ได้หรอกจ้ะนะคะหนูจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วค่ะคุณพ่อไม่ได้หรอกจ้ะพ่อพูดจบแล้วนะจ๊ะคุณพ่อคะว่าไงลูกรักหนูเป็นไงบ้างลูกนี่ค่ะหนูอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวนี้มากเลยแหมเอาไปหมดเลยจ้ะหนูเนี่ยเป็นเด็กดีมากเลยนะลูกอะไรกันเนี่ยนี่มันไม่แฟร์เลยอะแล้วฉันน่ะ อืมฉันรู้แล้วแหละว่าจะต้องทำยังไงขอบคุณมากเลยนะคะพ่อคุณพ่อเจ๋งที่สุดเลยอะไปก่อนนะคะพ่อ บ๊ายบายจ้าคุณพ่อคะสวัสดีค่ะคุณพ่อรู้ไหมตุ๊กตาหมีเนี่ยมันแพงมากเลยนะคะและเขาก็มีแฟนด้วยนะคะหนูจะซื้อเขามาตัวเดียวไม่ได้แล้วค่ะ อืมแหมถ้าหนูต้องการก็เอาไปเลยนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพ่อว่ามีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ โถเอ้ยคุณพ่อคะทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนี่นาเดี๋ยวก่อนนะสกายเลอร์หนูอีกแล้วเหรอเนี่ยส่งมันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะแต่คุณพ่อคะนี่มันไม่แฟร์เลยอ่ะหนูก็อยากได้เงินเหมือนกันนะหนูต้องทำตัวดีๆก่อนนะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนี่หนูคิดว่าหนูทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่จริงอ่ะฉันใช้เงินพวกนี้ไปตอนไหนกันนะธุรกิจของฉันจบแล้วล่ะ สวัสดีค่ะพ่อนี่มันกระดาษอะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีขยะเต็มเลยนะคะขอโทษทีนะคะแต่หนูอยากได้อันนี้มากเลยอ่ะคุณพ่อซื้อให้หนูหน่อยได้ไหมคะได้สิจ๊ะนี่จ้ะ เอาไปซื้อเลยนะคุณพ่อเจ๋งที่สุดเลย แปลกจังเลยทำไมตู้เซฟมันเปิดแบบนี้นะคุณพ่อคะนี่มันเช็คเหรอคะบ้าไปแล้วคุณพ่อล้มละลายแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนนะฉันต้องหาทางช่วยเขาหน่อยแล้วล่ะ นี่ทุกคนมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะเร็วเข้าทุกคนต้องมาช้อปปิ้งในร้านนี้กันนะ นี่สกายเลอร์แบบนี้คงไม่มีใครเข้าร้านหรอกนะทำไมเธอไม่ยิ้มหน่อยล่ะ ใช่แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย โอเคหนูเข้าใจละ หนูทำแบบนี้ได้ไหมคะฉันว่าฉันก็ทำได้ดีอยู่นะเนี่ย